โค้ชเฮงยกกฤษดา กาแมน แกร่งไม่แพ้ใครในตำแหน่งเซนเตอร์ ประธานเทคนิคฉลามชล ออกโรงยืนยันอีกเสียง และกฤษดา กาแมน คือกองหลังที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยในยุคปัจจุบัน และแม้ไม่ติดทีมชาติไทยชุดล่าสุด แต่อนาคตจะเป็นกัปตันทีมช้างศึกได้แน่นอน หลังจากที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ กุนซือทีมชลบุรี เอฟซี ออกมาแสดงความสงสัยว่า เพราะเหตุใดกฤษดา กาแมน ดาวเตะสารพัดประโยชน์ ถึงไม่ถูกอากิระนิชิโนะเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ทั้งๆที่ทำผลงานกับสโมสรได้ดีมากๆ ในซีซั่นที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล ประธานพัฒนาเทคนิคสโมสรชลบุรี ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เจ้าและมีคุณสมบัติยอดเยี่ยมในการอ่านทางบอล การบิวอัพบอล และเล่นได้ดี ทั้งตำแหน่งกองกลางและเซนเตอร์ฮาล์ฟ ซึ่งมั่นใจว่าในอนาคตเขาจะต้องติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ และมีโอกาสไปค้าแข้งต่างแดนแน่นอน โดยเขาได้กล่าวว่า ถ้าผมพูดไป คนก็จะหาว่าผมชมลูกศิษย์ตัวเองอีก แต่บอกตามตรงว่าและเป็นกองหลังที่จ่ายบอลในแนวลึกแนวกว้างได้ดีมาก สามารถเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้ทันที ไม่มีการเตะบอลสาดทิ้งแบบไม่มีเป้าหมาย และเขาเหมาะมากๆ ที่จะยืนในทีมชาติไทย ร่วมกับกองหลังอีกหลายๆคน ทั้งในระบบหลังสี่หรือหลังห้าก็ตาม สำหรับผมนะ จะกองหลังหรือกองกลางตัวรับ เขามีคุณสมบัติค่อนข้างครบถ้วน และในอนาคตเขาต้องติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอน รวมถึงโอกาสไปเล่นที่ต่างประเทศ ก็มีโอกาส เพราะเป็นความฝันของเขาอยู่แล้วครับ โค้ชเฮงกล่าวปิดท้าย